เออ ขวาจ้ะ ตัว L ฮะ cross over grapevine baby box step turn นะ cross back baby ครับ squat ซ้ายมา จบเพลงเลยจ้ะ squat ขวาครับ ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด คือ ซ้าย ขวาครับ five six baby หน้าหลังครับ อีกเที่ยวหนึ่งจ้ะ five six ใช่ใครหมุนได้หมุนไปเลยครับไม่หมุนก็ไม่เป็นไรครับ step touch จ้า five six อีกเที่ยวเที่ยว